เดี๋ยวมือนีสิบพาะเปเมืองนัวหน่อยออกไม้แลค่ะสิบพาะเปเมืองว่าง่วอยู่ใสแหนมีจักรของเดี๋ยวสิบพาะเปเมืองมือนีง่วหน่อยออกไม้นะะ้ำค่ะไปเมืองว่าเมื่อไหร่ตัวแม่แล้วตัวถึกแล้วค่ะเดี๋ยวสิบพาะเปเมืองยางไปแล้วค่ะออกน้องไก่น้ำนี่จ้าขอบเนี่ยง่วมีแต่งามงา ป่าแล,ล้วเหลียงไหนเนี่ยของเล่ากับง,ง้ำค่ะเดสวยมากเวลาต้องวันหน่อยสองตัวค่ะนี่คุณเหลียงไห,งแบบหิ่ง้ำค่ะแม่บอกนี้นึงค่ะดีหมดนั้นคุณน่ะแป๊บเดียวจะเป็นสาวแล้วนี่อีกค่มหนึ่ง สีคุ้มของนี่มีแตง่งามๆเด้อค่ะงามๆง,งามทุกคนเหลี่ยงกอ,อกที่หนึ่งเนี่ยคะ่ะมีสีคมทั้งหมดงามๆมีแต่งาม,งาม,ม,ง,ามงามของเนี่ยปุ้นนะสีคุ้มนะคะปลาละเหลี่ยงดีคะ่ะเดิมบางแดงว่าเล่ามันติดสูงๆยิ่งยิ่งอันนี้ แม่ลูกนีโค้งแรกนีนี่กับแม่ลูกโค้งที่สองมีกับแม่ลูกโค้งที่สามคุณอา้าที่เอามาให้เราเลี้ยงให้คุณใหญ่ขัดต้งสร้างหน่อยนีโค้งที่สี่เนี่ยลูกมันใหญ่แล้วคุณเมียมันมันจะสวยๆเลยคะ่ะปบานแล้วเลี้ยงดีค่ะมืนเน่เลยงงอแต่ละตัวของงอกคุณน้าหนิดสวยมาก นี่จะจำสางหน่อยเลยพุณน,นะตัวจริงให้ะะใหญ่แล้วค่ะกล่องมันบอ๊อบปนไดนี่จ้าขอกที่สองคุณน,นะกินอิ่มจะนอนอึลึงอังลางแล้วนะคะ่ะนี่เล่นลูกแล้วคุณน,นะเราเลี้ยงดีค่ะป่าอันนี้ขอกี่ป่าอําเลี้ยงให้แล้วค่ะคะุณอันนี้แม่ลูกแล้วค่ะคะู่หนึ่งน,นี่กับแม่ม่านคู่หนึ่งอันนั้นง้วเล่าสองตัววคะ่ะนี่แต่แม่ พี่ปุณละหนังหนาๆปุณละปันๆทั้งนั้นนะเธอปุณละลูกแล้วแม่สาวนะคะ่ะตัวน,นั้นนี่แม่มนอนอัม่นะะนั่งย,ยืน,อ,น,น,ะะอ,น,ยนอยู่นคะค่ะเนี่ยอิ่อิ่มค่ะมีแต่โตกน้มน้ำนะค่ะก่อนนี่ยถึกหน่อยกางงามค่ะค่ะเนี่ยลูกแล่าบักละพุนโอ้ยไปเกียดขี่ยุ่ยใส่มากเลยนะแล้วนะวันนี้กวางกระตืนแล้ว แม่มา้าหนึ่งบ่ลูกเลยเมือ่อยเตย๋หนุ่โม,นะมะะโหมีประตูคุณนะงามงามแล้วค่ะเหงื่อหนาหนาหนังหนาหนาเลยค่ะคุณหนำตาเมย์ใหญ่ใหญ่กินจนถ่องสิแตกแล้วค่ะคุณแม่มากก้าน้วยกันนะคะส่วนงามงามคุณแม่ม้านตัวหนึ่งไก่ออกแล้วค่ะอันนี้แม่ลูกบ้านแม่สาวของเรานะคะ กวงเบื่องไม่มองเข่าตีกวงอีหลามบงไม่มองเข่านอนอุกแม่สาวอย่าบ่มมันหลักของเลยตีะนะอแม่สาวเอามันก็อย่างหุใได้กวงมันก็หูแดงดูนะอันนี้ขอกที่สามนะคะขอกนีสิหลายตัวเนี่ย ของนี้ทั้งมดเท่าใดสิบสองตัวเลยตีของป่าน้ำของป่าสองค่้มมืนเป็นของเจ้าของเหมือนป่าโอ้ยมีแต่ของนี้จะเป็นของอนุบาล้วค่ะอพอยังมยยยแม่ลูกอ่อนสหาหาคามมเป็นบอกเมนแม่มมมลูกอ่อนหาคามอันนี้คมล่าสุดะะ้วค่ะออกมาเอ็น่เลือดงามคักค่ะเอ้องามคักนี่ มีแตงค่ะอแตงลูกดกคุณอามีกับแม่มันสองตัวคุณอะทั้งฝุ่นก็บจะเป็นแม่ลูกอ่อนคุณนะมีตั้งเหมือนหาหาโค้มาแม่ลูกหน่อยเป็นขอ,อกอนุบาลน,นะ,คะ้ค่ะมานขอ,อกนี่ขอ,อกนี่หลายตัวแล้วค่ะของใหญ่ขอ,อกอนุบาลน,นะคะขอ,อกเือนบาลเพราะว่ายอย่างแม่ลูกอ่อนหาโค้บนะ้ค่ะเนี่ยคุณอะลูกหน่อยหาตัวนะคะ่ะ ในตันวง่อฟี่มากเลยนะคะจะไปรักเสื่องตอนไหนมอหมูอีเทียนหนึ่งกัตอนออกลูกนะคะมแต่แมงงามๆเปยนะเนี่ยของนี่มิสินสามตัวค่ะของป่าน้ำของป่าสองโค้งขนาก็เป็นของเจ้าของเหมือน,นะคะน่ะนะของใหญ่นะคะเนี่ยลูกฝันจะสิเด้ขยายขอกนะ,จะนเจ้าได้เปิดอนุบาลเลยเปิดศูนย์เลยเจ้าเปื้อ เป็นตัวแม่ข่อยสิเปียนอยู่ดอกเจ้าขึ้นใดเนี้ยมันจะใส่ลุ้มเจ้าขัไปปล่อยน้ำไผ่วาข่อยเงิดฝ่าี